สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเกษตรริมรั้วบ้าน GardenCornerby หนึ่งนะคะ ช่องที่รวบรวมความรู้เกี่ยวกับกุหลาบมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนใหม่ๆที่เพิ่งมาดูครั้งแรกนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาลงคลิปใหม่ๆนะคะ สำหรับช่องของเรานะคะ ก็จะมี playlist ให้ดูแล้วก็มีคลิปเก่าๆไว้หลายคลิปเลยก็ลองไปดูได้เลยนะคะ จริงๆทำไว้ครบหมดแล้วนะคะ แต่ก็เอามาทบทวนใหม่ๆไว้ให้เพื่อนๆดูต่ออีกนะคะ เพื่อจะได้ไม่เบื่อกันนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วปลูกกุหลาบนะคะ ก็เป็นเรื่องเดิมๆอะค่ะที่เราต้องทำให้ได้นะคะ ถ้ามีอะไรใหม่ๆก็จะมาแนะนำกันเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มีคนใหม่ๆเข้ามาอย่างเงี้ยก็จะได้รู้ไปด้วยกันใหม่อีกทีเป็นการทบทวนไปในตัวนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่รู้แล้วก็อาจจะกดข้ามหรือกดผ่านไปได้ค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ หากมีข้อสงสัยหรือว่า มีปัญหานะคะ ในการปลูกกุหลาบก็สามารถที่จะส่งรูปนะคะ ส่งรายละเอียดนะคะ โดยเฉพาะลักษณะดินที่ปลูกนะคะ แล้วก็ลักษณะใบลักษณะดอกนะคะ มาที่แฟนเพจเกษตรริมรั้วบ้านก็ได้นะคะ ถ้าหนึ่งมีเวลาตอบหนึ่งก็จะรีบมาตอบให้นะคะ แต่หนึ่งก็ขอบอกไว้ก่อนนะคะ หนึ่งไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านกุหลาบแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ สิ่งที่หนึ่งบอกไปก็คือเป็นสิ่งที่หนึ่งพอจะรู้หรือถ้าไม่รู้ก็จะไปถามผู้เชี่ยวชาญมาให้นะคะ ก็เป็นแนวทางที่อาจจะช่วยเพื่อนๆที่บางคนอาจจะไม่รู้จะถามใครดีนะคะ ก็ลองเอาข้อมูลตามที่หนึ่งบอกเนาะสิ่งแรกก็คือลักษณะดอกนะคะ ปัญหาที่เจอนะคะ ก่อนหน้านั้นทำอะไรมานะคะ กับต้นกุหลาบของเราบ้างนะคะ ดินที่ใช้ปลูกเป็นดินอะไรนะคะ ถ่ายรูปดินมาให้ด้วยจะดีมากนะคะ แล้วก็ลักษณะอาการของใบหรือว่าโรคที่มีปัญหาที่เพื่อนๆสงสัยนะคะ ส่งมาในแฟนเพจเกษตรริมรั้วบ้านตรง inbox นะคะ ถ้ามีเวลาจะไปตอบให้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็มาพูดแบบภาพรวมโดยรวมๆว่าเราควรจะเริ่มต้นยังไงดี ถ้าจะปลูกกุหลาบนะคะ สิ่งแรกเลยนะคะ ที่แนะนำสำหรับทุกๆคนนะคะ ก็คือเตรียมดินสำหรับปลูกกุหลาบนะคะ ไม่ใช่ดินเจ็ดถึงร้อยนะ ดินสำหรับปลูกกุหลาบมาไว้ที่บ้านไว้เลย ก่อนที่จะซื้อกุหลาบมาปลูกนะคะ แล้วก็เตรียมกระถางด้วยนะคะ กระถางที่ใช้ในการปลูกกุหลาบส่วนใหญ่อยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด นิ้วถึง ยี่สิบ นิ้วนะคะ อาจจะซื้อตอนที่เราไปซื้อกุหลาบก็ได้นะคะหนึ่งคิดว่าทุกแหล่งที่ปลูกกุหลาบแหละมันน่าจะมีจุดที่ขายกระถางอยู่แล้วเนาะก็ลองดูขนาดนะคะ ที่เหมาะสมกับต้นกุหลาบของเรานะคะ โดยปกติแล้วนะคะ ให้ห่างจาก รากนะคะ ประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ ห่างจากขอบเหลือขอบไว้อะค่ะ ขอบกระถางไว้นะคะ ประมาณนั้นนะคะ ก็ต้องดู รากของกุหลาบของเรานะคะ ว่าว่าใหญ่แค่ไหนขนาดไหนนะคะ ถ้าเกิดเราไปซื้อมาแบบที่เป็นกระถางเล็กอยู่แล้วนะคะ ประมาณสิบเอ็ดนิ้วเราอาจจะ ซื้อแบบเป็นขนาดยี่สิบนิ้วนะคะหรือสิบห้านิ้วมาเลยก็ได้นะคะเพื่อที่จะเอามาเปลี่ยนนะคะกระถางให้เขานะคะบางทีมาจากร้านเนี่ยถ้าเกิดเป็นกระถางสิบเอ็ดนิ้วเนี่ยบางทีรากเขาเต็มแล้วแน่นแน่นมากแล้วเนาะถ้าเรายังคงปล่อยไว้อย่างนั้นอ่ะเวลามาอยู่ที่เราอ่ะเวลาโดนแดดส่องนะคะรากเขาก็จะไหม้แล้วก็รากเขาก็จะหายไปเรื่อยๆนะคะถ้าเราสามารถเปลี่ยนดินให้เขาได้นะคะหลังจากเอามาเนี่ยก็จะทำให้เขาเจริญเติบโตได้ต่อแล้วก็ต้นเขาจะเจริญเติบโตได้ไวยิ่งขึ้นนะคะแต่ถ้ายังไม่มีเวลาจะปล่อยไว้อย่างนั้นเลยก็ได้นะคะถ้าเกิดแบบซื้อมาเป็นแบบกระถางนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะถ้ายังไม่เปลี่ยนแต่ถ้าเกิดเป็นแบบถุงถุงขาวถุงดำนะคะอันนี้เนี่ยแนะนำว่า ให้เปลี่ยนเป็นกระถางจะดีกว่านะคะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นถุงเนี่ยบางทีนะคะเราเอาไปตั้งในจุดที่ร้อนเกินไปเนี่ยแดดมันส่องถึงได้ง่ายนะคะถุงมันบางเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตรงก้นถุงระบายน้ำได้ไม่ดีนะคะก็อาจจะทำให้รากเน่าแล้วก็กุหลาบเราอ่อนแอลงแล้วก็ตายได้ในที่สุดค่ะ สิ่งที่สองที่ต้องดูนะคะก็คือการเลือกสายพันธุ์ที่ทนโรคและแมลงนะคะจะรู้ได้ยังไงก็ไปส่องในกลุ่มกุหลาบนะคะว่าเขาบอกพันธุ์ไหนเลี้ยงง่ายเลี้ยงดีนะคะ แล้วก็สิ่งที่สามนะคะเลือกสายพันธุ์ที่เหมาะสมกับสภาพอากาศแล้วก็สภาพแวดล้อมที่ปลูกของเรานะคะภาคเหนือปลูกยังไงภาคกลางภาคใต้ปลูกแบบไหนนะคะก็ควรเลือกสายพันธุ์ที่เหมาะสมนะคะ ภาคเหนือภาคอีสานนะคะเป็นภาคที่เหมาะมากกับการปลูกกุหลาบนะคะรวมถึงภาคตะวันตกด้วยนะคะถ้าเกิดอยู่ในที่สูงนะคะที่ราบสูงนะคะ พวกโรคแมลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะน้อยกว่าหรือเขาจะทานทนต่อโรคและแมลงได้มากกว่านะคะ ถ้าภาคกลางภาคใต้เนี่ยค่อนข้างจะมีความชื้นหรืออากาศที่จะ พวกมีโอกาสที่จะมีฝนนะคะมากกว่านะคะก็อาจจะมีปัญหาโรครานะคะมากกว่าค่ะก็ต้องระวังกันมากขึ้นนะคะแล้วก็ถ้าเป็นภาคกลางถ้าอยู่ในพวกดงพวกที่ปลูกข้าวปลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำพืชสวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีโอกาสที่จะเจอแมลงมากกว่านะคะเพราะว่าพวกแมลงเหล่านั้นเนี่ยมันจะหนีมาหาเรานะคะ ก็เลือกกันให้ดีให้เหมาะสมกับภาคตัวเองนะคะว่าสายพันธุ์ไหนที่ทนต่อโรคนะคะและแมลงที่เหมาะกับเรานะคะ หลังจากซื้อกุหลาบมาแล้วนะคะสิ่งที่ต้องทำอันดับแรกเลยนะคะที่แนะนำก็คือล้างใบนะคะล้างให้หมดทั้งต้นเลยนะคะตั้งไปเลยเอียงๆนะคะนอนไปเลยแล้วก็ฉีดน้ำล้างใบนะคะให้ทั่วนะคะโดยเฉพาะใต้ใบนะคะให้ทั่วเลยเพราะว่าโรคหลักๆเอ่อไม่ใช่โรคสิพวกแมลงหลักๆนะคะอย่างเช่นไรแดงนะคะแล้วก็เพลี้ยไฟเนี่ยเขาไม่ชอบน้ำนะคะการฉีดล้างนะคะตามซอกตามมุมตามขอบใบอะไรอย่างเงี้ยค่ะตามใต้ใบให้หมดเนี่ยก็จะช่วยลดแล้วก็ไล่พวกนี้ออกไปก่อนได้บางส่วนนะคะอาจจะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็สองนะคะก็คือตัดแต่งดอกที่มากับต้นออกให้หมดนะคะแนะนำเลยนะคะเพราะว่าถ้าเราปล่อยไว้เนี่ยบางทีนะคะบางส่วนเนี่ยอาจจะแบบมีโรคระบาดนะคะแล้วก็อาจจะปราบได้ไม่หมดนะคะโดยเฉพาะตามดอกนะคะมันจะชอบแอบอยู่นะคะนั่นก็คือเพลี้ยไฟนะคะตัวดีเลยนะคะชอบอยู่ตามหลืบตามขอบตามดอกนะคะ ถ้าฉีดยาฆ่าแมลงนะคะ มันก็จะไม่โดนนะคะ ฉะนั้นเนี่ยการเด็ดดอกหรือกำจัดดอกออกไปก่อนนะคะ ตั้งแต่รับมาเริ่มแรกเนี่ยก็เป็นวิธีการที่ดีที่จะป้องกันการระบาดของเพลี้ยไฟในแปลงของเราได้นะคะ หรือการนำเพลี้ยไฟมาเพิ่มนะคะ หลังจากล้างใบเรียบร้อยแล้วก็ตัดแต่งกิ่งนะคะ แล้วก็เด็ดดอกอย่างที่บอกเนาะ เพื่อที่กำจัดวงจรของพวกแมลงที่ติดมากับต้นนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ เราก็พักต้นไว้นะคะ สักประมาณ สองถึงสาม วันเพื่อให้เขาปรับตัวกับสภาพอากาศที่บ้านของเราก่อนนะคะ จากนั้นนะคะก็มาทำการเปลี่ยนดินนะคะ สาเหตุที่แนะนำให้เปลี่ยนดินนะคะ ก็คือเพื่อป้องกันนะคะ ไม่ให้โรคแมลงต่างๆนะคะ ที่ติดอยู่ในดินนะคะ ที่มาจากสวนเนี่ยหมดไปนะคะ จะได้ไม่มาระบาดใน แปลงของเรานะคะ เพลี้ยไฟนะคะ แล้วก็พวกเพลี้ยหอยอะไรเนี่ยค่ะ เขาก็สามารถมีไข่อยู่ในดินได้เหมือนกันนะคะ รวมถึงโรคราอะไรเงี้ยค่ะ ก็อยู่ในดินได้เหมือนกัน แล้วก็อีกทั้งนะคะ ยังมีตุ้มรากนะคะ ดินเหนียวนะคะ ที่ ถ้าเกิดเพื่อนเพื่อนนะคะ ไม่มีเทคนิค ไม่รู้เทคนิคในการทำให้มันอ่อนตัวนะคะ เวลารดน้ำนะคะ ก็อาจจะทำให้มันแข็งนะคะ เหมือนก้อนหินทำให้รากเจริญเติบโตไม่ดีนะคะ เลยแนะนำให้เปลี่ยนดินนะคะ ดินที่ใช้สำหรับปลูกกุหลาบนะคะ เป็นสภาพแบบนี้ค่ะ ปกติแล้วที่ทั่วๆไปของประเทศไทยก็จะมีประกอบด้วยขุยมะพร้าวนะคะ แล้วก็ แกบดิบนะคะ แล้วก็หน้าดินนะคะ แล้วก็ปุ๋ยหมักต่างๆนะคะ ที่ผสมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะไม่ใช้ดินเจ็ดถุงร้อยในการปลูกกุหลาบนะคะ ด้วยสาเหตุหลักๆก็คือหนึ่งเราไม่รู้ว่าเขา หมักดินได้ดีจริงๆหรือเปล่านะคะ แบบหมายถึงว่าพวกแกบดิบนะคะ ขุยมะพร้าวปกติแล้วถ้าเกิดปลูกกุหลาบเนี่ย ขุยมะพร้าวเราจะล้างก่อนนะคะ เพื่อล้างสารเทนินนะคะ บางคนบอกว่าไม่ต้องล้างก็ได้ แต่ว่าหนึ่งเคยไม่ล้างแล้วอ่ะปรากฏว่ามันทำให้ต้นกุหลาบใบเหลืองนะคะ แล้วก็ดูแต่ไม่ค่อยเจริญเติบโตเท่าไหร่นะคะ แล้วก็แกบดิบนะคะ มี ความร้อนนะคะ ถ้าเกิดว่าหมักไม่ดีก็ถ้าเกิดเอามาใช้เลยนะคะ ทั้งสองอย่างรวมกันนะคะ บวกกับขี้วัวอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าไม่ได้ผ่านการหมักมาอย่างดีนะคะ บอกเลยว่าต้นกุหลาบจะใบเหลือง แล้วก็คือสภาพดินมันร้อนนะคะ เหมือนแบบ รากโดนต้มอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ย การเจริญเติบโตก็จะไม่ดีนะคะ ก็แนะนำนะคะว่าให้ซื้อเป็นดินปลูกกุหลาบมา ใช้เลยจะดีกว่านะคะ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะผสมเองก็สามารถทำได้ค่ะ ทดลองดูนะคะ แต่ก็ยังคงแนะนำว่าให้ลองซื้อ แบบดินปลูกกุหลาบนะคะ มาใช้ดูสักครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะดูว่าสภาพดินเป็นยังไง เขาทำยังไงนะคะ พยายามเลียนแบบให้ได้มากที่สุดอะค่ะ ก็ก็เอามาเพื่อเปรียบเทียบนะคะ ว่าดินของเรานะคะ ที่ผสมเองกับของเขาเนี่ย ถ้าเกิดปลูกแล้วเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงก็ลองดูนะคะ ตอนนี้หนึ่งใช้ดินยี่ห้อนี้ค่ะดินอร่อยห้าดาวนะคะมาปลูกนะคะก็ทำให้ชีวิตสบายขึ้นเยอะเลยนะคะบอกตรงๆเลยว่าไม่ต้องมาเสียเวลากับการยก ไปหาซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือแหล่งวัตถุดิบของที่ที่ให้ครบตามสูตรของเขาไงบางทีมันต้องไปไกลอะค่ะถึงจะได้ราคาถูกเนาะ แถมเราจะต้องมีเวลาในการรอในการหมักนะคะดินต่างๆส่วนผสมต่างๆด้วยนะคะก็เลย ใช้แบบสำเร็จรูปดีกว่าค่ะสะดวกกว่าสำหรับหนึ่งนะ สำหรับการเปลี่ยนดินนะคะก็เตรียมกระถางนะคะที่เหมาะกับต้นกระถางอย่างที่หนึ่งบอกเนาะก็คือให้เผื่อเหลือไว้จากรากประมาณหนึ่งนิ้วนะคะจากขอบกระถางนะคะอันนี้หนึ่งใช้กระถางเก่านะคะก็ต้องล้างให้สะอาดก่อนนะคะขัดขัดออกให้สะอาดเลยนะคะถ้าเกิดว่ากระถางไหนนะคะที่เคยปลูกต้นไม้ตายมาก่อนโดยเฉพาะเป็นรากเน่านะคะแนะนำว่าให้ล้างให้สะอาดแล้วก็ตากแดดก่อนนะคะสำหรับต้นกุหลาบที่หนึ่งเอามาเปลี่ยนวันนี้นะคะก็เป็นต้นกุหลาบที่ได้มาทางออนไลน์นะคะเมื่อประมาณ เดือน มีนาคมนะคะช่วงหน้าร้อนเนาะ ตอนนี้ก็เดือนมิถุนาแล้วนะคะที่หนึ่งทำคลิปนะคะก็เกือบสามเดือนแล้วนะคะ ก็ไม่มีเวลาที่จะเปลี่ยนเลยแล้วก็ตั้งใจด้วยนะคะอยากจะ ทำวิธีหนึ่งให้เพื่อนๆดูนะคะก็คือสำหรับคนที่ไม่มีเวลาเปลี่ยนกระถางนะคะสิ่งแรกที่แนะนำให้ทำนะคะก็คือว่าเอาไปใส่ในกระถางแล้วก็หาดินนะคะปลูกกุหลาบแบบโปะๆไว้ก่อนนะคะเพื่อที่ว่าเขาจะได้เจริญเติบโตนะคะสายพันธุ์ที่เอามาวันนี้นะคะก็คือซาลามันซาลามานาซ่านะคะซาลามันซ่าโอ้โหชื่ออ่านยากมากแต่เป็นสายพันธุ์ที่บอกเลยว่า ดอกนะคะเป็นดอกที่ตรงปกแล้วก็สวยงามมากนะคะสี ไม่ว่าจะฤดูกาลไหนก็จะสวยงามนะคะนี่ค่ะดอกเขาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นสายพันธุ์ที่เจริญเติบโตได้ดีทนโรคทนแมลงทน ทนเพลี้ยไฟนะคะแล้วก็ทนไรแดงด้วยนะคะเขาไม่ค่อยจะถูกเพลี้ยไฟทำลายเท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะหลังจากได้มานะคะหนึ่งก็เด็ดดอกออกหมดเลยนะคะแต่ว่าด้วยความที่ว่าช่วงหน้าร้อนนะคะแดดแรงมากนะคะปรากฏว่าใบไหม้ค่ะปลายใบไหม้หมดแล้วก็ร่วงนะคะแล้วก็บวกกับเหมือนจะมีเป็นโรครานะคะหนึ่งก็เด็ดไปเรื่อยๆนะคะเนี่ยค่ะหลังจากผ่านไปสามเดือนนะคะเอาดินอร่อยห้าดาวรองก้นกระถางนะคะแล้วก็เอาไว้รอบๆกระถางตรงช่องว่างนะคะแล้วก็เอาดินอร่อยห้าดาวโปะด้านหน้าอีกทีนะคะปุ๋ยที่ใส่นะคะบอกเลยไม่มีเวลานะคะก็ใช้ออมโคสเป็นหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็ใส่ปุ๋ยเม็ดนะคะสิบหก สิบหกนะคะเอ่อหนึ่งช้อนชานะคะ ประมาณ เจ็ดวันครั้งนะคะแล้วก็รดน้ำทุกวันนะคะบางวันก็ไม่ได้รดนะคะส่วนใหญ่จะไม่ได้รดค่ะให้น้ารดให้นะคะน้ำนี้จะรดแค่ตอนเช้านะคะไม่รดตอนเย็นนะคะแต่บางทีไม่รู้น้ารดให้หรือเปล่านะตอนเย็นอืม แล้วก็เอาไปแอบไว้ใต้ๆต้นไม้นะคะ เพื่อหลบแดดนะคะ แล้วก็หาต้นไม้อื่นๆมาบังรอบๆกระถางไว้นะคะ เพื่อไม่ให้แดดเผากระถางเขานะคะ ผลปรากฏว่านะคะ โดยภาพรวมนะคะ ก็มีกิ่งเป็นไดแบ็กบ้างนะคะ แต่รากนี้โอ้โห ทะลุทะลวงนะคะ ออกมานอกถุงเลยนะคะนี่แหละค่ะ ถ้าดินดีบอกเลยว่ามีชัยไปเกินครึ่งค่ะ แต่ถ้าดินไม่ดีบอกเลยว่า เป็นการเริ่มต้นที่ผิดมาก เพราะว่าถ้าบำรุงยังไงก็บำรุงยากค่ะ ดังนั้นเนี่ยดินนะคะ เป็นจุดสำคัญ เป็นหัวใจสำคัญการปลูกกุหลาบเลยค่ะ ถ้าดินดีบอกเลยบำรุงยังไงก็งามค่ะ อยากได้ top form ดินต้องดี แล้วก็ระบายน้ำได้ดีนะคะ ดูดซับน้ำได้ดีนะคะ ไม่มากไม่น้อยเกินไป เหมาะกับกุหลาบของเราบอกเลยบำรุงนะคะ ยังไงก็งามแน่นอนค่ะ แต่ถ้าดินไม่ดีนะคะ บอกเลยก็ง่อยๆหงิกๆแบบนั้นนะคะ บำรุงยังไงก็ไม่งามค่ะ ค่ะ คราวนี้นะคะ ก็เราก็จะมาเปลี่ยนดินกันต่อนะคะ ก็คือแช่น้ำไปนะคะ แล้วก็ให้ตรงกลางนะคะ อ่อนตัวนะคะ ก็คือเป็นในส่วนของตุ้มรากดินเหนียวที่ตอนเขาเพาะ กิ่งพันธุ์กุหลาบป่านะคะ หรือต้นตอกุหลาบป่าที่เขาเรียกกันนะคะ โดยปกติแล้วนะคะ กุหลาบไทยนะคะ ตอนนี้เขาจะติดตาบนตอกุหลาบป่านะคะ ก็คือเอากิ่งกุหลาบป่าเนี่ยมาเพาะชำนะคะ ในถุงนะคะ โดยส่วนใหญ่จะเป็นดินเหนียวหรืออาจจะเป็นดินภูเขานี่แหละค่ะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าดินมันค่อนข้างมีความละเอียดสูงนะคะ แล้วก็พอโดนน้ำบ่อยๆนานๆเข้าโดนปุ๋ยเคมีบ่อยๆ เพื่อนๆก็คงรู้เนาะปุ๋ยเคมีถ้าใช้บ่อยๆ มันจะทำให้ดินแน่นมากขึ้นนะคะ ดินแข็งนะคะ ดังนั้นเนี่ย เราทุกคนหนึ่งเชื่อว่าเลยมือใหม่นะคะ รวมถึงมือเก่านะคะ ถ้าเราใช้ดิน ที่ไม่มีส่วนผสมของแกลบดิบหรือเป็นดินตามทั่วๆไปนะคะ ถ้าเราใช้ ปุ๋ยเคมีบ่อยๆ โดยไม่ได้ใส่พวกปุ๋ยหมักหรือ พวก ปุ๋ยขี้วัวนะคะไปนะคะ ก็อาจจะทำให้ดินแข็งดินแน่นได้นะคะ ก็อาจจะต้องมี ถ้าเกิดปลูกลงแปลงนะคะ อาจจะต้องมีการพรวนดินบ้างนะคะ แต่ต้องพรวนเบาๆนะคะ พยายามอย่าให้โดนรากนะคะ แต่บางคนบอกว่าไม่ต้องพรวน แต่หนึ่งว่าต้องพรวนแหละ เอาจริงๆนะ ถ้าถ้าดินมันแน่นมันแข็งอ่ะ สุดท้ายแล้วรากกุหลาบเขาก็จะเดินไม่ได้อะค่ะ มันจะเดินไม่ดีนะ แต่ว่าเราก็ต้องระมัดระวังอย่าให้รากกระทบกระเทือน โอเคไหม เข้าใจที่ความหมายใช่ไหมคะ ค่ะ ประมาณนี้ นี่นะคะ เวลาเราจะเปลี่ยนกระถางนะคะ เราต้องเอาถุงออกนะคะ ค่อยๆนะคะ เบาๆนะคะ ดูทิศทางของรากนะคะ ไม่ให้ รากขาดนะคะ เขาออกมาจากรูไหน เราก็ขยายรูนั้นให้ใหญ่ขึ้นหน่อยเพื่อที่จะเอารากออกมานะคะ แบบเต็มๆไม่ขาดนะคะ ไม่หลุดนะคะ นี่ค่ะ นี่มาดูดินดูนะคะ เห็นสีดำๆไหมตรงจุดนี้นะคะ ข้างบนนะคะ นั่นคือดินอร่อยห้าดาวนะ แปลว่าเขากินไปเยอะมากเลยจากดินเก่านะ ดินเก่าประมาณเกือบครึ่งนึงแล้วอะ เนี่ยค่ะ ที่รุ่ยๆนี่คือดินอร่อยห้าดาวนะ รากแบบคือเหมือนนางแบบฉันไม่ไหวแล้วอะไรประมาณเนี้ย คือไม่มีอะไรให้ฉันกินแล้วในดินเก่า ต้องแบบเอารากขึ้นมาอยู่ข้างบน แถมรากยังอยู่ข้างล่างด้วยนะคะ คือ เพื่อที่จะมากินดินอร่อยห้าดาวอะไรประมาณนั้นเลยอ่ะคือเนี่ยเห็นไหมขนาดว่าไม่บำรุงอะไรมากนะคะรากก็ยังแบบทะลุทะลวงขนาดนี้นะคะ แต่พอจุดตรงที่เป็นดินเก่าเห็นปะไม่มีรากเลยสักนิดเดียวนะคะเห็นไหมเออรากที่ออกมาคือเป็นรากที่เขาไปกินดินอร่อยห้าดาวเนาะค่ะนี่แหละค่ะดินดีนะคะจะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับฤดูที่ควรจะเปลี่ยนดินนะคะแนะนำว่า ควรเป็นช่วง ที่ไม่ใช่ฤดูร้อนค่ะถ้าเป็นฤดูร้อนก็ต้องใช้วิธีอย่างที่หนึ่งบอกอะเนาะก็คือซ้อนกระถางแล้วก็ใส่ดินปลูกกุหลาบโปะๆไว้ก่อนนะคะเพื่อที่เขาจะได้ไม่รากถูกทำลายแต่พอเลยหน้าร้อนไปแล้วนะคะก็เหมาะที่จะปลูกแล้วถ้าเกิดเป็นหน้าฝนนะคะช่วงนี้เนี่ยแดดไม่ร้อนเกินไปนะคะ ต้นกุหลาบเราจะไม่สูญเสียน้ำมากนะคะก็สามารถเปลี่ยนได้แล้วนะคะก็เอาไปใส่ในกระมังเลยค่ะแช่น้ำไว้ประมาณสิบห้านาทีนะคะที่ต้องแช่เพราะว่าตรงกลางที่เป็นตุ้มรากดินเหนียวอะค่ะมันต้องใช้เวลาในการ อ่อนตัวนะคะถ้าเกิดว่า น้อยกว่านั้นมันยังไม่ไม่ออกค่ะจุดประสงค์หลักของการเปลี่ยนดินรอบนี้นะคะเราต้องการเอาตุ้มรากออกนะคะพวก ดินอื่นๆที่ไม่ใช่ตุ้มรากนะคะดินเหนียวอ่ะก็เหลือไว้ก็ได้ค่ะไม่จำเป็นต้องเอาออกหมดนะคะ นี่นะคะก็ทำประมาณนี้นะคะแช่ไว้สิบห้านาทีนะ แล้วค่อยๆนะคะ เอาเอาดินเก่าออกนะคะแบบเบาๆนะคะ นะคะเอาน้ำแกว่งๆเข้าไปนะคะ ไม่ได้ดึงไม่ได้กระชากใดๆทั้งสิ้นนะคะพยายามเบามือให้มากที่สุดนะคะขอย้ำเบามือให้มากที่สุดอย่าให้รากขาดนะคะ แต่ถ้าเกิดรากขาดก็ไม่ต้องตกใจมากนะคะก็อาจจะรอลุ้นกันต่อนะคะว่าจะรอดหรือเปล่านะคะ ค่ะเนี่ยก็ค่อยๆบีบไปนะคะลองดูว่าเอ๊ะมันอ่อนตัวหรือยังนะคะ ล้างไปจนตุ้มรากดินเหนียวหมดนะคะ หรือออกมากที่สุดนะคะ ถ้าไม่ออกก็เขย่าหน่อยๆนะคะเบาๆนะคะ ให้รากตุ้มรากดินเหนียวเขาละลายแล้วก็ออกไปนะคะ โอเคก็ได้แล้วนะคะสำหรับมือใหม่นะคะแนะนำว่าให้ลองทำสักต้นก่อนนะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรก็ทักมาถามหนึ่งได้นะคะอย่างเช่นต้นเฉานะคะวันแรกนะคะ ก็ต้องหาวิธีหาจุด ที่จะทำให้ต้นกุหลาบไม่เฉานะคะหลังจากเปลี่ยนดินแล้วนะหนึ่งบอกเลยกว่าหนึ่งจะเปลี่ยนได้แบบนี้เนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ สิบต้น <laughs> สิบต้นเลยนะกว่าจะจับทางได้นะคะว่าเอ๊ะทำยังไงแต่ว่าก็ลองผิดลองถูกเนาะไม่ได้มีรู้เทคนิควิธีแบบนี้นะคะ หลักๆแล้วก็คือถ้าต้นเฉาก็สาเหตุหลักก็คือเกิดจากรากกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงจนไม่สามารถที่จะดูดซึมน้ำที่เราลดไปได้นะคะแต่ยังคงสูญเสีย น้ำนะคะผ่านทางใบอยู่นะคะผ่านทางกิ่งก้านอยู่ทำให้เขาเฉาแล้วก็ เขาตายในที่สุดได้ค่ะกับอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าโดนแดดเผาลงมานะคะแล้วก็ ทำให้เขาสูญเสียน้ำมากกว่าปกตินะคะก็ทำให้เฉาแล้วก็อาจจะตายได้เช่นกันสิ่งแรกที่เพื่อนๆจะต้องแก้และปรับก็คือจะต้องหาสาเหตุให้เจอว่าถ้าเกิดเป็นแดดนะคะจะต้องหาอะไรมาบังคุมเขาให้มิดชิดนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ที่สำคัญในการเปลี่ยนดินนะคะสำหรับกระถางกุหลาบนะคะเราจะใช้ตะกร้าขนมจีนที่ คุณแม่คุณยายคุณน้าห่วงนะคะมาปลูกกุหลาบนะคะ อันนี้ก็แอบจิกกันมานะคะนี่ก็แอบจิกของน้ามานะคะ การเสริมตะกร้าขนมจีนนะคะจะช่วยให้ ลดปัญหาเรื่องรากจมน้ำนะคะถ้าเกิดเราลดน้ำมากเกินไปปกติแล้วน้ำมันจะชอบขังอยู่ตรงก้นกระถางนะคะแล้วก็ทำให้การระบายน้ำเนี่ยดีขึ้นนะคะถ้าเกิดใช้ตะกร้าขนมจีนนะคะ นะคะแบบนี้นะคะเราก็ใส่ดินลงไปก่อนเลยนะคะ ประมาณ ให้ เหลือพื้นที่ของตรงตรงก้านของตอกุหลาบป่าค่ะเหลือสักประมาณ สองส่วนสามนะคะ จากขอบกระถางนะ ก็ใส่ไปก่อนค่ะพอดีว่าดินนี้ได้มาใหม่นะคะแล้วก็ยังร้อนอยู่นะคะ ก็คือ แต่ว่าต้องใช้แล้วนะคะก็เลยต้องรดน้ำไปก่อนเพื่อไล่ความร้อนนะคะแล้วก็เอามืออังดูนะคะว่ามันยังร้อนอยู่ไหมถ้ายังร้อนอยู่ก็จะต้องรดน้ำต่อนะคะ นะคะ เพื่อที่เขาจะได้ไม่เฉานะ รากเขาจะไม่ถูกต้มอยู่ในดินร้อนๆนะคะ แล้วก็พยายามแผ่ๆนะคะรากออกมาให้มากที่สุดนะคะ นะคะแผ่ๆนะคะเวลาเขาดูดซึมอาหารเวลาเราหว่านปุ๋ยนะคะ เราก็หว่านตรงปลายรากนะคะจุดที่เขาดูดซึมอาหารก็คือปลายรากของสีขาวๆนะคะไม่ใช่รากสีน้ำตาลนะ เดี๋ยวดินร้อนเราก็จะต้องรีบๆนะคะนี่รีบหน่อยนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะต้องเอาน้ำรดเลยทันทีนะคะอย่าปล่อยทิ้งไว้นะคะไม่อย่างนั้นรากจะไหม้ได้นะคะ ค่ะพอเราเปลี่ยนดินเรียบร้อยแล้วนะคะก็เอาไปไว้ในที่ร่มนะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่มีที่ร่มก็อาจจะต้อง อาจจะใช้ร่มสนามนะคะมากางแล้วก็เอาสแลนนะคะมาบังรอบๆนะคะอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะระหว่างนี้นะคะ หลังจากเปลี่ยนดินนะคะ เจ็ดวันนะคะไม่ต้องใส่ปุ๋ยใดๆทั้งสิ้นนะคะแต่ก็อาจจะใส่พวกไตรโคเดอร์มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือบาซิลลัสเบอร์สามก็ได้นะคะเพื่อป้องกันเชื้อรานะคะป้องกันโรครานะได้แต่ว่าไม่ใส่ปุ๋ยเพราะว่าเขาไม่สามารถดูดซึมปุ๋ยได้นะคะฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นอย่าเพิ่งใส่นะคะเพราะว่าถ้าใส่ไปแล้วเนี่ยปุ๋ยมันจะค้างอยู่ในกระถางอย่างนั้นนะคะถ้าเราใส่ปุ๋ยไปอีกนะคะต่อเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเหมือนเราใส่สองเท่าอะค่ะ เวลาที่เขาดูดซึมอาหารได้มันเหมือนมีปุ๋ยอยู่ประมาณสองเท่าจะทำให้เขาเกิดอาการน็อกปุ๋ยนะคะอาจจะใบร่วงหรือใบไหม้ได้เลยนะคะก็หยุดงดใส่ปุ๋ยไปก่อนนะคะช่วงแรกนะ วันที่สามถ้าอยากจะใส่จริงๆก็อาจจะใส่พวกน้ำหมักได้นะคะ อย่างเช่นพวกน้ำยาสับปะรดนะคะ หรืออาจจะเป็นน้ำหมัก มูลวัวนะคะ ก็ได้นะคะ น้ำหมักมูลวัวง่ายๆค่ะทำด้วยวิธีการคือเอากระสอบ มูลวัวนะคะ เอาไปใส่ในถังสีดำแล้วก็ใส่น้ำให้เต็ม แล้วก็ตักน้ำนะคะ ที่สีเหลืองๆน้ำตาลนะคะ มาผสมน้ำนะคะ ให้ออกแบบประมาณสีน้ำชานะคะ มารดต้นกุหลาบทุกวันนะคะ ก็ได้นะคะ ค่ะ เท่านี้เองค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ วันนี้ก็คงจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ มาบอกวิธีเปลี่ยนดินนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตต่อนะคะ ว่าสุดท้ายแล้วต้นกุหลาบต้นนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ หลังจากเปลี่ยนดินไปนะคะ วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก่อนจากกันนะคะ ก็ขอกำลังใจนะคะ ด้วยหัวใจ หนึ่งดวงนะคะ ในคอมเมนต์ก็ยังดีนะคะหรือถ้าเกิดว่าใครอยากให้หนึ่งทำคลิปอะไรเพิ่มเติมนะคะ หรือสงสัยอะไรก็สามารถถามมาได้นะคะ ทุกคนเลยนะคะ หนึ่งพร้อมที่จะ ให้คำตอบนะคะ ถ้าเกิดรู้นะคะ ถ้าไม่รู้ก็จะไปถามผู้รู้มาให้นะคะ หวังว่าทุกคลิปจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ อยากจะทำให้คลิปออกมาดีๆที่สุดสำหรับเพื่อนๆทุกคนเหมือนกันค่ะ ก็ขอรบกวนส่งกำลังใจให้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ